สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้อง นี่ก็ต้มน้ำกินกาแฟคือเก่าครับ อยู่เถียงนาครับมื้อนี้ หลังจากฝนตกมา ฝนตกรินนะครับเนาะ 3-4 มื้อครับ โอ้ย ครึ้มฟ้าครึ้มฝนตลอดเลยพี่น้อง มาเช้านี้ก็คือสิบ่มีฝนแล้วครับนี่ ฟ้าแจ้งจ่างป่างครับพี่น้อง หลังจากที่ตกมาหลายมื้อครับ ฝนตกริน ตกหนักแน่ก็บ่หลายนะครับเนาะ ตกมาหนักๆก็คราวเดียวครับ บ่ได้แต่ว่าครึ้มนี่ครึ้มหมดมื้อหมดเว็นครับพี่น้อง เห็ดก็สิออกตัวครับบาดนี้ กินกาแฟครับ อยู่เถียงนาคือเก่าครับพี่น้อง ใส่ฟืนครับพี่น้อง ดังไฟ นี่ เก็บไม้แห้งมา ตอนนี้เผาถ่านอยู่ครับ น้ำฮ้อนแล้วครับพี่น้อง ใส่น้ำหลายอยู่นี่ กินกาแฟนำกันเด้อครับ มาทักทายพี่น้องยามมื้อเช้าครับ อากาศดีครับเช้านี้ ใส่ซองมาแล้วครับ คนเลย บ่มีซ้อนแล้วครับ สวัสดีครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อครับเด้อที่รับชมคลิปครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำแน่เด้อครับพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีครับ